นักเรียนที่แสดงวันนี้เนี่ยอยู่ชั้นไหนกัน เรียนอยู่ชั้นไหนกัน
มสองครับ
มสองแล้วคุณเรียนพระอภัยมณีนี่ช่วงชั้นไหน พระอภัยมณีเรียนชั้นไหนคะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ฮะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ปสี่เรียนไหมพระอภัยมณี เรียนไหมคะ
เรียนค่ะ
เพราะฉะนั้นพระอภัยมณีเรียนตั้งแต่ชั้นไหน
ปสี่
เรียนตั้งแต่ปสี่ มันมีหลายตอน แต่คุณเอาตอนนี้มาแสดงเนี่ย เพื่ออะไร มีจุดมุ่งหมายอย่างไร
เพื่อแสดงให้เห็นว่าสุดสาครมีความกตัญญูค่ะ ที่จะออกตามหาพ่อค่ะ
สุดสาครมีความกตัญญู ปกตินี่สุดสาครนี่ต้องไปเผชิญกับอะไรบ้าง พบอะไรบ้าง ถามฤาษี ที่ฤาษีต้องออกไปช่วยทุกครั้ง
ต่างก็เจออันตรายมากมายครับ ทั้งมีทั้งผีดิบ ทั้งสู้ทั้งทหารก่อนที่จะเข้าเมืองครับ เจออันตรายมากมาย
นะอะไรมั่งอ่ะ นอกจากผีดิบละ เพราะว่ารู้สึกโรงเรียนเธอนี่เป็นโรงเรียนแรกที่เอาตอนนี้มาเล่น ปกตินี่เขาจะนำเสนอตอนไหน
เจอชีเปลือยครับ
อ่า ส่วนมากจะเจอชีเปลือย แต่สรุปแล้วสมุทรสาครนี่เจอหลายภาคใช่ไหม หลายตอน
ครับ
วันนี้เนี่ยที่แสดงละครให้ครูดูวันนี้เนี่ย ได้แสดงทักษะภาษาไทยทางไหนบ้าง
การพูด
การพูด
การขับเสภา
การอ่านครับ การอ่านกลอน
การพูดการอ่านกลอนและอะไรอีก อะไรอีก
การขับเสภา
การขับเสภา ก็ได้แสดงทักษะแต่มันเป็นนิดๆหน่อยๆ น้อยไปนะ ทักษะภาษาไทย ตอนนี้ครูอยากฟังการพูดในที่สาธารณะ ใครสามารถนำเสนอได้เชิญเลย การพูดในที่สาธารณะ เพราะเธอเรียนมาถึงมสามแล้วเนี่ย ต้องมีตรงนี้ เชิญค่ะ